ครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าซับอยู่กับซับ ซับเป็นแมวที่ เขาบอกว่าเป็นแมวน้องซับเป็นแมวที่ลอยน้ำมาเมื่อปี 2554 ปีที่น้ำท่วมกรุงเทพบอกว่าเป็นแมวลอยน้ำมา ใส่กระมัง แล้วก็ทางคลินิก พัฒนาการก็รับเลี้ยงไว้และประกาศหาบ้านพอดีคนที่คอนโดก็ <laughs> รับมาอยู่นะฮะ เป็นแมวเชื่อง แมวอ้อน แต่ชอบอิสระ ไม่ชอบอยู่ในบ้าน ชอบอยู่นะรอบๆคอนโดนะครับ อร่อยไหมอ่ะขยับมานี่ เนี่ยเนี่ยอ่ะนี่เร็วซับมา ซับ ซับสีน้ำตาล ใส่ถุงเท้าด้วยทำหมันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ เวลา คนที่คอนโดตอนเย็นเขาจะกินข้าวกันแถวโต๊ะหินอ่อนนะซับก็จะเข้าไป ประจบขออาหาร ก็มีคนรู้จักเยอะ นะ มีคนรู้จักนางเยอะ เพราะนางขี้ประจบนางอ้อน ชอบอิสระ ไม่ชอบยุ่งกับแมวตัวไหน <laughs> นะครับ ไม่ชอบยุ่งกับแมวตัวไหน แต่กับคนเข้าหาเชื่องอ้อน โดยเฉพาะ กับครูชาไทยอ่ะโอ้โห เจอครูชาไทยไม่ได้เลย เจอครูชาไทยแล้วก็อ้อนเลยเนี่ยฮะซับ ฮะ อร่อยไหมครับ ชอบนอนข้างนอก แต่ก่อนเขาอยู่มีบ้านอยู่นะในห้องนะ ห้องใกล้ๆห้องพี่อุ๊บแต่เขาไม่ชอบอยู่ห้อง เขาชอบนอนข้างนอก ชอบเที่ยว ชอบนอนหลังรถ <laughs> และที่สำคัญคือถ้าใครตั้งวงกินข้าวนะซับก็จะมา ป้วนเปี้ยนเขารู้แล้วเขาต้องได้กินนะครับ เป็นผู้หญิง น้องซับอีซับเขาเรียกกันว่าอีซับ น้องซับ <laughs> เจอครูชาไทยไม่ได้อ้อนมากเลยอ้อนหนักมากเลยนะครับ อร่อยไหมครับ ไม่พูดไม่จาเลย <laughs> ครับ อากาศเย็นๆนะครับ ที่คอนโดพี่อุ๊บก็จะ มี โต๊ะม้าหินอ่อนหลายหลายโต๊ะนะฮะแล้วตรง